สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sweet Pumpkin ค่ะ วันนี้มีเกมมาให้เล่นกันอีกแล้ว ชื่อเกมว่าคำไหนถูกยกมือขึ้น ซึ่งวันนี้มาในหมวดของอาหารนะคะ ก็จะเป็นคำที่เรามักจะเขียนผิด แต่ให้ทายว่าคำไหนกันแน่ที่เขียนถูก มีทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลองเล่นกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเขียนถูกคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือขอไข่นะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อใดเขียนถูกคะ จับเวลาค่ะ คำตอบคือขอไข่นั่นเองนะคะ ข้อที่สาม ข้อไหนเขียนถูกคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือกอไก่ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ข้อใดเขียนถูกคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือขอไข่นั่นเองค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คิดว่าคำไหนที่เขียนถูกคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ ข้อใดเขียนถูกคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือขอไข่ค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ คิดว่าคำที่ถูกน่าจะเป็นข้อใดคะ จับเวลาค่ะ คำตอบคือกอไก่นะคะ ข้อที่แปด คำที่ถูกน่าจะเป็นข้อใดคะ จับเวลาค่ะ คำตอบคือขอไข่ค่ะ ข้อที่เก้า ข้อที่ถูกคือข้อใดคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ ข้อที่สิบนะคะ คำนี้คิดว่าน่าจะเป็นข้อใดที่ถูกคะ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบกันถูกหรือเปล่า ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Sweet Pumpkin ด้วยนะคะ แล้วถ้าอยากให้ Sweet Pumpkin ทำเกมสนุกๆอะไรมาให้เล่น เข้ามาคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเล่นเกมด้วยกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ